จากออเดอร์เมื่อเช้านะครับที่พี่อัยลงคลิปไว้นะครับก็สรุปแล้วก็กลับมาแพ้นะครับในออเดอร์นี้นะครับที่ตั้งเวลาผิดนะฮะเพราะว่ากราฟเป็น sideway นะครับขึ้นมาถึงยอดล่าสุดนะครับมันก็ดีดกลับลงมาแล้วก็มาแพ้ในช่วง <coughs> นาทีสุดท้ายเลย นะครับนาทีสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับถือเป็นความผิดพลาดของเราเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้คืนนะครับแก้คืนออเดอร์นี้นะครับ สักหนึ่งออเดอร์ก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้เวลา บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับบ่ายสามสี่สิบห้า นะ มาดูสักหนึ่งออเดอร์ครับน้องครับ เพิ่งเปิดกราฟมาเนี่ยนะครับเพิ่งเปิด คอม เพิ่งจะมานั่งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนยังไงนะฮะ แนวรับตรงนี้น่าสนใจไหม กราฟเหมือนจะลงมาหาแนวรับตรงนี้นะฮะ ขอขยับไปดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นนิดนึง มีแนวซ้อนอยู่ข้างล่างนี้นะครับเป็นแนวส่งกราฟขึ้นแข็งแรงนะครับน่าจะเป็นแท่งขาวนะครับแท่งนี้ นะครับแท่งน่าจะเป็นแท่งขาวครับ ตอนบ่ายตอนบ่ายโมงตรงนะฮะ ขยับมาครับกราฟมีแนวโน้มที่จะลงหาแนวรับข้างล่างนะฮะ แนวรับนี้เป็นอันดับแรกนะครับที่เราตีไว้ เส้น Sma ตัดลงนะครับโค้งลงนะครับ ตัดตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็โค้งลงมา อืม จะลงต่อเลยไหมนะครับแท่งต่อไปเป็น final ด้วยนะครับ ถ้า final ลงถึงนี่นะครับกดเข้า order buy นะฮะ ไม่แน่ใจจะลงถึงไหมไกลอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องการคำปลอบโยนแค่ต้องการคนที่เข้าใจ คนที่เปลี่ยนให้โลกนี้ มันสวยงามขึ้นมาได้
ไม่น่าถึงครับน้องครับจะให้สวนขึ้นไปก็ไม่กล้านะฮะโอเคนะครับมาในช่วง วิท้ายๆนะครับลงมาถึงแนวรับที่ เราไปคำนวณไว้เมื่อกี้นะครับจาก time frame ใหญ่นะครับเป็นแท่ง the final ครับน้องครับวัดกันที่ปลายไส้ครับ นึกว่าจะลงไม่ถึงนะครับ แต่ว่าลงมาถึงนะฮะก็ โดนเป็นดีดครับน้องครับ the final ชัดเจนนะครับแปดโมงแปดโมงสี่สิบห้าเสียออเดอร์นั้นไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสามโมงกว่าๆนะครับ สวยงามครับน้องครับ แก้คืนมานะครับออเดอร์ที่เสียไปนะครับ ก็ win ไปสวยๆ ลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับ ด้วย The Final ครับ สวัสดีครับผม